ของวันนี้ด้วยค่ะ เพราะว่า รวมเมื่อเมื่อวานนี้ที่ที่ตุงเมื่อวานนี้คือหนูจะไปติดวันลิเกใช่ไหมแล้วนี้หนูมาเปิดอีก ยอดก็เลยยังไม่นิ่งครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะพี่ๆขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่ามันจะมากกว่าคำขอบคุณยังไงนะ หนูไม่รู้ว่ามันมีคำไหนที่มากกว่าคำนี้ แต่ว่า หนูขอบคุณจากใจนะพี่ๆ คอนเสิร์ตคือเก้าสิบใบเทาอะ เยอะปะ เยอะมาก เยอะมากเลย เยอะมากๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะพี่ๆ support หนูมาเท่าไหร่ หนูขอให้สิ่งดีๆย้อนกลับไปหาพี่ บุญกุศลที่หนูทำมา ขอยกให้พี่ๆ ใน พลังรักในบ้าน บ้านนุ่นเน่ด้อมพ่อโอป้ายายตาโต พลังตุ้งใน ติ๊กต็อก ของพี่ๆ ขอยก ความดีให้ สิ่งดีๆย้อนกลับหาพี่ๆ รวยแล้วรวยอีก ยังไม่รวยให้รวยในเร็ววัน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ หนูว่าแยกกัน หนูแยกกัน คือแยก แยก เอ่อ ตุ้ง ตุ้งตั้งแต่สิบแปดก็มาติดวันที่วันนี้ หนูก็เลยตัดยอดไปแค่เก้าสิบใบเทาครับ แต่ว่า วันเนี้ย วันเนี้ยที่เปิดอีก คือเปิดเมื่อวานกับวันนี้ก็คือไปติดวันลิเกเนี่ย น่าจะ ถึงร้อยใบเทา ถึงร้อยใบเทา เพราะมันขาดอีกหน่อยเดียว หนูตอบแทนพี่ๆคือความสุขหน้าเวทีรอยยิ้มกลับไป เสียงหัวเราะกลับไปบ้านนะหนูขอตอบแทน โห พี่ๆถ้าโอ้โห ใช่ น้องหนูเปิดครั้งเดียว น้องหนูก็ หนูไม่รู้ว่า ว่าว่าหนูอ่ะจะจะติดวันไหน แต่หนูว่าแยกกันไง หนูแยกกัน แต่ว่าถ้าถ้ารวมกันเลย ถ้ารวมกันเลยสองวันเนี่ย น่าจะ ร้อยกว่ากว่าใบเทาละ ร้อยกว่ากว่าใบเทาละ ร้อยร้อยร้อยเกินเกินเกิน เกินละ เกินร้อยห้าสิบใบเทาแล้ว ถ้าสองวันรวมกันนะ ขอบคุณครับ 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 พี่ฝ้าย หนูเชื่อแล้วว่าพี่ๆแบบเขาอยากให้หนูเปิดจริงอะ เพราะว่าพอหนูแบบเริ่มปุ๊บเขามาเลยอะ
เออเขาก็บอกว่า
<laughs> แล้วแต่หนูก็เกรงใจเขาไง หนูก็เลยแบบ เชื่อแหละเชื่อแหละ เจ้าหญิงของเราเขาพูดว่าเจ้าหญิงด้วยนะคะเนี่ย พูดมา